สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่นุ่นค่ะ
น้องอุ้มค่ะ
คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยค่ะน้องๆ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ใน map อะไรกันคะน้องอุ้มมี่
แม่กระโดดใส่รุ้งค่ะทุกคนวู้ฮู้
เป็นเหมือนผจญภัยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น 50 ด่านอีกเช่นเคยค่ะ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะน้องๆ โอเคค่ะ เราไปต่อกันเลยตอนนี้นะคะ เราก็จะเล่นถึง 150 ด่านนะคะ
โอ้ยซึ่งไปเยอะมากอะ เยอะมากอะทุกคน
เราจะเล่น EP ละ 50 ด่านนะคะ
ใช่ค่ะทุกคน
เราจะเล่น EP ละ 50 ด่านนะคะน้องๆตอนนี้
อุ้ยน้องตัวเย่อะน้องตัวเย่บ่อยมากเลย
102 ด่านแล้วนะคะ 103 ด่านแล้วค่ะ ตอนนี้น้องอุ้มมี่อยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่ลาวาค่ะ
มาเร็วมาเร็วพี่รออยู่อุ้มมี่
ไม่อยู่ด่านที่เท่าไหร่แล้วอะ
นี่ไงก็อยู่ข้างบนเนี่ย กระโดดรออุ้มอยู่เนี่ย
อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น
นี่ไงนี่ไง
น้องมองไม่เห็นอะ
ไม่เห็นเหรอคะพี่สวยขนาดนี้เนี่ย อุ้มมี่รีบมาเร็วรีบมาขึ้น
เหมือนตุ๊กแกเลยค่ะ
เครื่องบิน
อ้าว เครื่องบินไร้น้ำใจ
เอามาเร็วลูกมาเร็วลูกมาเร็วลูกมาเร็ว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 
เครื่องบินไร้น้ำใจ
เย้ ไปพร้อมกันจ้า
เอาตุย
มาเร็วเนี่ย
ยังไงมาตุยอะเนี่ย
มาเร็ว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  มาแล้วจ้า 104 ด่านแล้วนะคะน้องๆ 105 ด่านแล้วค่ะ
อันนี้เขาให้เล่นอะไรอ่ะ อันนี้เขาให้เล่นอะไรคน
โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าอะไรหมากลุกเหรอห
หมักลุกค่ะสมัยก่อนเขาเล่นกัน
มากลุกหรือหมากล้อม
ลุกลุกล็อกล็อกล็อกลุกลุก
อันนี้เป็นอะไร อุ๊ย เดินลงข้างล่างได้ปะเดินลงข้างล่างไม่ได้
ตุยเย่อะดิ
อุ้มมี่อยู่ไหน
ขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะทุกคน
สวยอะ ด่านนี้สวยนะ
นี่ว้าฉันตกลงมาได้ไงเนี่ย
น้องอุ้มมี่ลองหันไปดูตรงนู้น ด่านลาวาเล็กๆที่เราเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้ กลายเป็นแบบจิ๋วๆไปเลยอะ
ไหนดูหน่อยดินู่น
น่ะเห็นไหม ด่านลาวาเล็กๆที่เราเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้กลายเป็นด่านจิ๋วไปเลยอะ
จิ ถ้าเกิดมันนีเลย
ไปอุ้มมี่มาต่อ107ด่านแล้วนะคะน้องๆ
107ด่านนะคะทุกคนเราจะ
108ด่านแล้วค่ะ เราจะเล่นถึง150ด่านนะคะ
อุ้ยอะไรอ่ะ นี่สวยสวยนะสวยนะบรรยากาศสวยขึ้นแล้ว
อากาศออกแบบออกธรรมชาติแล้วนะตอนนี้เราเหมือน
นู่นนี่มาดูกำแพงบ้านตรงนี้ดิสวย
ออกมาอยู่ในป่าแล้วอะ
มาดูมาดู นี่เนี่ย
เมื่อเจอดอกรันทมแล้วฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น
ดอกอะไร แต่ทอง
จน ดอกไม้บอกว่ากูไม่ใช่ดอกรันทม
กู
อีบ้า
เรายืมว่าดอกทอง
อุ๊ยเจ้าดอกสีฟ้า อย่ามายุ่งกับฉัน
แค่ดอกสีเหลือง
อะไรมีดอกอะไรอีกปะพอแล้วนะไม่มีแล้วนะ
มีนี่นู่นดอกสีส้ม
ฟื้บ
ดอกสีส้ม
โอ้โห111ด่านแล้วค่ะ
อุ้ย
อุ๊ยดอกนี้น่ารักจังเลย
ดอกชมพูดอกชมพู
ดีนะไม่ดอกทอง
ดอกทอง
ดอกม่วง
ดอกม่วง
อุ้ยหู เราเริ่มแบบด่านสวยงามมากแล้วนะกลายมาเป็นด่านแบบอยู่ในป่าแล้วอะ
ดอกฟ้า
โอ้โหสะพานเจ้าหญิงโอ้ตาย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  สะพานเจ้าหญิงแต่ว่าแบบไม่เจ้าหญิงเลยอะน่ากลัวมาก
แล้วสามารถปีนรั้วตรงนี้ได้ค่ะทุกคนนี่
มาอุมิ
เซฟอุ้ย
เธอนี่ต่อไป
เขาเหรอ
เราจะไป
รถ ไป
ไหนกันต่อโอ้ไปเรื่อยๆโอ้แม่น้ำเราห้ามเหยียบแม่น้ำเราโดนน้ำไม่ได้นะ
เรื่อยอ่ะ โดนได้มันแค่จะทำให้เราถอยแต่ห้ามแต่ไม่ต้องอึดเอาไว้เฉยๆก็พอละ อันนี้ง่ายเลย
โอ้โหกระโดดเชือกเหมือนเล่นไอ้นั่นเลยอะ
มันมีไหมมา
ต่อไป เราต้องข้ามหุบเขานี้ไปให้ได้เพราะเราเป็นเจ้าหญิง
สิ่งอะไร
โอ้โห
ตอนนี้เรากลายเป็นสโนไวท์กับราพันเซลแล้วค่ะตอนนี้
ต้องให้ฉันมาปีนบันไดนี่จริงๆเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะทุกคนตอนนี้เราเป็นสโนไวท์แล้วก็ราพันเซลค่ะฉันเป็นสโนไวท์ค่ะ
บันไดสูงมากอะ
หนูมันเป็นสโนไวท์แล้วพวกนี้เป็นอะไรนะ
พี่นุ่นเป็นออโรราก็ได้
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมอะ
พวกนี้โอ้ลาล่าถูกแล้วหนูจะเป็นสโนไวท์
อันนี้อะไรขอนไม้เหรอเขาให้ไปทางนี้ปะ
นี่ ซีนอน โอ้ยตาย
ดูป้ายมันบอกด้วยนะว่าห้ามตกน้ำ
นี่เธอมันการฝึกเดินสลับไปเต้นรำกับผู้ชาย
ไปค่ะต่อไปเราจะไปที่ไหนกันดี
ติดขึ้นมา
อูตายตก องค์หญิงตกน้ำ
โอ้ยโอ้ยหญิงไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไป
<laughs> องค์หญิงแบบ
องค์หญิงไม่ตกเด้องค์หญิงไม่ตก
องค์หญิงสู้ชีวิตมากโอ้โหตอนนี้120ด่านแล้วนะคะน้องๆ
ใช่ รู้ไหมทำไมองค์หญิงสู้เพื่ออะไร
องค์หญิงสู้ชีวิตค่ะ
โอ้โหองค์หญิงซินโดเรลล่าอันนี้อะไรเนี่ยพาฉันมาปีนป่ายแล้วเนี่ย
อุ๊ยเหมือนเราจะไปถึงพระราชวังของเราแล้วอะ
ยังไม่ถึงอีกนานบ้านเธอไกล
เนี่ยใกล้แล้วเนี่ยเห็นไหม
บ้านเธอไกลจะตาย
โอ้โหพระราชวังสวยงาม
โอ้โห
อันวิด่านสวยมากพี่ชอบด่านมากด่านสวยมาก
โอ้ยพวกนี้มันอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ออกแบบธรรมชาติแล้วนะเนี่ย
พวกนี้นี่พวกนี้นี่อุ้ยอุ้ยเธอสามารถปีนได้ด้วยเหรออุ้ยอาณาจักรของเราอยู่นู้น
ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมคะท่าน
ใช่ค่ะแต่ข้าอยู่ในป่าค่ะข้าเป็นสโนไวท์อะค่ะ ไอ้
ต่อไปถึงจะไปไหนข้ามขุกหินนี้ไปใช่ไหม
ใช่
พี่เริ่มงงแล้วนะว่าเราต้องไปตรงไหนเพราะว่าแบบมันซับซ้อนมากแล้วมันด่านมันเยอะมาก
เรากลับมาที่เดิมเหรอ
ไม่ใช่เนี่ยเรากำลังไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย125ด่านแล้วนะคะ
หนูยังไม่ได้ save แบบโอเค
ต่อไป เราจะต้องเดินไปตามทางนี้เพื่อที่จะไปปราสาทของเรา
ใช่ไปหาองค์ชายใช่ไหมคะ
เอ้า กระโดดเหรอโอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว ตกใจหมดฉันก็ตกใจหมดว่ามันจะให้ไปตรงไหน
โอ้ยิงมา
ฉันไปก่อนนะ
ช่วยก่อน
เอาไปพร้อมกันเหมือนเดิมนี่แหละค่ะคุณอุ้ม
มันไปก่อนนะ
คุณอย่ามั่ว
โอ้ ได้เด็กๆไม่ได้
องค์หญิง คุณไปไหนแล้วเมื่อกี้
ฉันกับตุยค่ะ
เราต้องเดินให้ได้นะอุ้มมี่เดินเดินนิ่งๆนะคะเดินนิ่งๆค่ะ
เอาเรียกฉันว่าสโนไวท์สิคะ
โอเคโอเคโอเคสโนไวท์เธอเดินนิ่งๆนะ ไม่งั้นเธอตก
โอ้ตกตัวเย่ ไม่ว่า
อุ๊ยคุงขอนไม้ เรามาอยู่ในขอนไม้เราเป็นปวก
โอ้ยจะเอาหญิงกลายเป็นบวกอะไรวะเนี่ย
จากองค์หญิงกลายเป็นปวกแค่ไม้ไปแล้ว
โอเคขอคิดก่อน
อ่ะต่อไป ไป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  ต่อไปเราจะไปที่ไหน
ต่อไปเราจะไปที่ไหนไม่ต้องพูดมากพูดร้องเพลงแหละ
ต่อไปเราจะไปที่ไหน ไม่รู้ว่า พี่ว่าเราต้องแบบผ่านด่านนี้ไปให้ได้อะเพราะว่าเราสวยมากเราเป็นคนสวยแล้วเราก็เป็นเจ้าหญิง
หนูสวยคนเดียวเธอไม่ต้องสวยหรอก หนูเป็นผู้หญิงด้วย
เร็วๆเร็วๆเร็วๆเดินชักช้าจริงๆเธอเนี่ย
มีอีกเลย
มาเดิน
ด้วย
เดินเดินตามฉันมาเดินตามฉันมา
โดดเลยคอยดู
ไปช้าๆแต่ไปแบบยั่งยืนนะจ๊ะ
โอ้33นะครับทุกคน
33ที่ไหนล่ะ133เว้ย
โอ้ย133
มา อุ้มมี่ทำไมเธอเดินช้าจังเนี่ย เห็นไหมรอ
เซฟ
เห็นไหม อุ้มมี่ไม่ต้องกระโดดแล้วเขาเดินไปอย่างง่ายดายแล้วเนี่ย
นี่จะมาสิจัดเดี๋ยวไม่อยากไปพูดที่แสง
อันนี้เป็นแม่น้ำนะคะแม่น้ำเนี่ยเห็นไหม
กระโดด
136ด่านแล้วค่ะ
144
ราวูราวูราวูคืออะไรวะ
ลาวีลาวี
โอ้โหรถมันใช่รถปะ
มัน
อุ้ยตาย โอ้ my god
อะไร
ฉันตุย อุ้มมี่ตอนนี้เราถึงด่านที่138 แล้วนะคะพี่น้องอุ้มมี่ตอนนี้เหมือนเราเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านแล้วเห็นไหมหมู่บ้านเยอะมากเลยอะ
อะไรวะเนี่ยอัน นี้คือหมู่บ้านของฉันเองฉันมีนามว่าสโนไวท์
เหรอคะนี่คือหมู่บ้านของฉันเองฉันมีนามว่าฮินูหินลอยมาจากทินที่ญี่ปุ่นเอเชีย
เราเรียนเขานะ
เพลงใครอะ
ไม่รู้อ่ะไม่ใช่เจ้าของเพลงแล้ว
นี่อันนี้อะไรท่
ท่
อระบายน้ำปะเนี่ย
อระบายรูอูหรือ เฮ้ยอันนี้เราปีนหลังคาบ้าน
น้องอุ้มลองกระโดดไปหลังคาดิ
เอา
บ้าบ้าบ้า
หนูกระโดดอยู่หนูกระโดด
ตก
หนูกระโดดโอ้ยวันนี้หลอกให้หนูขึ้นไหมเนี่ย
พี่เห็นภาพน้องอุ้มแบบชัดเจนว่าน้องอุ้มตกลงไป เฮ้ย
เอาหนูตกอีกแล้วจะบินไป
อุ้มมี่ชาวบ้าน
เฮ้ยรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงหนูไปหาชาวบ้าน โอ้หญิงทรงเสด็จเพคะ
สวัสดีข้ามาแล้วข้าคือองค์หญิงแสนสวย
องค์หญิงเมืองปุยเถอะ
อุมี่มาแล้วพี่รออยู่เนี่ย
โอ้ยเหยียบ
อุมี่ดู
ใช่เจ้าค่ะ
ค่ะข้ามาแล้วมาแล้วอุมี่เราต้องเดินผ่านผู้ชายพวกนี้ โอ้โหตัวแบนมากเลยอะ
หล่อมากเลยค่ะ อุ้ยฉันเหยียบหัวเขาได้ไหม อุ้ยเหยียบได้ด้วย
อุมี่เขาตัวแบน
อุ้ยคนนี้
ไปไหนกันต่อ
ก็ขึ้นไปสิ
ก็ขึ้นมาอยู่เนี่ย
อุ้ยถึงเขาละไมนายเพื่อเขาอุ่นจีมี15แล้ว
ใกล้แล้วนะใกล้ผ่านแล้วนะ
ใกล้ตุยแล้วค่ะเอาตัดตุยเลยจ้า พูดถึงตุยก็ใกล้ตุยแล้วค่ะ ตอนนี้ไม่รอดแล้วละฉัน โอ้ my god ทุกคนจะมาแล้วจะมาแล้วจะมาแล้ว yes sir ผ่านแล้วครับทุกคน
ตุยตุยตุยพี่ตุย
เฮ้ย เอ้าหนูตุยเหมือนกันอุ้ยหนูตุยรอซ่อมรอบ คุณอยู่ด่านไหนอะนู่นนะ
ก็อยู่ข้างๆหนูนี่แหละยังไม่ไปไหนกันเลย
หนูเซียนไง
เซียนที่ไหนแล้วเมื่อกี้หนูยังตกกันเลย
อะไรเขาบอกว่าเซียนกาก ไม่แต่ว่าเซียนกากหรอโอ้ยอันนี้ขึ้นยังไงขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ย
ขึ้นมาแล้ว รอดตายแล้วโอ้โห หนีท่อมาเจอท่ออีกรอบหนึ่ง
เอ้าอะไรวะเนี่ย
นี่แหละเขาถึงบอกว่าหนีท่อมาเจอท่ออีกรอบหนึ่ง
ทอพอโพเลบาตา
อุมี่ อุมี่ น้องฉันอยู่ไหนน้องฉันอยู่ไหนนี่
คนนี้ขึ้นมาได้ไงอ่ะคนนี้ขึ้นมาได้ไงสอนหนูหน่อยโอ้
มาแล้วมาแล้วโอ้โหน้องเรา
เอาหนูกลับมาทางเดิมทำไมวะ
อยู่ไหนเนี่ย
หนูกลับมาทางเดิม
โอ้ยอุมี่เอ้ย
กลับมาทางเดิม
เร็วๆอุมี่สู้สู้อุมี่สู้สู้พี่รอหนูอยู่นะจ๊ะพี่รอหนูอยู่นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
บ้านี่บ้า ทุกคนอย่าไปเจอวันนี้วันนี้บ้า โอ้โห ไปหาก็เจอท่ออีกแล้ว ชีวิตหนูลำบากมาก
นี่เร็วนี่เร็วพี่รออยู่เนี่ยพี่รออยู่เนี่ย
อูแอบเข้าบ้านคนอื่น
ต่อไปเราไปถึงด่าน
นี่พี่เป็นประชาชนบอกว่าแถวนี้นะ
ว้า
พี่จ๋า
อุมี่พี่ไม่ตุยอ่ะพี่ติดแล้ว
อะไรติดหรอหนูลองไปดูสิ อ๋อมันคือแหล่งน้ำพวกนี้ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ อ๋อเราว่ายข้างเราเดินเราสามารถเดินข้างล่างได้ด้วยเหรอ
ใช่เดี๋ยวสามเอาสลิงกระโดดเนี่ยเพื่อเอาตัวรอดได้ อุ้ยตอบ
ไม่งั้นเราก็ข้ามไปฝั่งนู้นเลยแล้วกัน มาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
มาแล้ว
เราต้องห้ามตกน้ำนะถ้าตกน้ำปุ๊บเราข้ามไปอยู่มิติไหนก็ไม่รู้
พี่ได้ข่าวว่าในเมืองบอกว่าน้ำท่วมเยอะมากผู้ชายฉันไปช่วยค่ะผู้ชาย
ยุ่งกับเขาเอาตัวเองให้รอดก่อน
พูดถึงอย่างหาเลย
ผ่านแล้ว
อุ้ยต้องหา
อุ้ยไปด้วยค่ะฉันมากับเขาแล้ว
ไอ้พี่เลยผู้ชายกัน สวยกว่านี้นั่นร้อยเท่าค่ะ
มาเร็วน้องน้องรักของพี่ <laughs> น้องรักของพี่มาเร็วค่ะลูกมาเร็วค่ะลูก
ผู้ชายค่ะ
ไปด้วยกันเราต้อง
ที่ราคาพอ หลับหลับ โอ้โหเฮีย
150ด่านแล้วค่ะน้องๆ150ด่านแล้วค่ะน้องๆ
ใช่ค่ะลองให้ดักนะคะทุกคนดู
โอเคค่ะน้องๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะพี่นุ่นกับน้องอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่นุ่นกับน้องอุ้มทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
บ๊ายบายค่ะทุกคน